สวัสดีครับ นี่คือรายการ Sucker Gamer อยู่กับผมนาย Philanderous และคุณ Bankskull ในช่วง Minecraft Custom Map Review เอาละครับ นี่ก็คือแมป Slime Adventure เป็น Co-op Custom Map นะครับ
Jump down to
นะ
start adventure อยากมันเชิญลงข้างล่างเลย
ผมก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ว้าวว้าว
โอเคฮะ เพื่อคุณผู้ชมครับ
ว้าว ลงไปแล้ว แล้วก็หายไปในหมอกครับ ผมจะใช้ render เป็น short view นะ จะได้เพิ่มหมอกนิดนึง โอเค ว้าว เฮ้ย อย่าตีดิ
Checkpoint
You can break block break มันเขียนอย่างเงี้ย No mod or cheat play on normal collect slime ball slime ball เป็นคะแนนในแมปนี้ เฮ้ย เออ เล่นใน normal no mod ไม่มี cheat เอ๊ะ mod กล้องเกี่ยวอะ mod ซูม mod อะไรเนี่ย
โอ้ไม่เกี่ยว เอ้าแล้วมึงมาตอนนี้ทำไม
เฮ้ยเจอกล่อง เย่สลามหนึ่งลูกแล้ว
ผมรู้สึกเหมือนผมเสียงผมมันแหลกๆไงก็ไม่รู้อะ
เหรออะไรวะ เฮ้ยหมู
ไอ้เหี้ยกระตุก
หมู หม
ในนี้หมูบานเลย
ู หนึ่งกองกับอีก8ชิ้น อยู่ได้นานอะหนึ่งกอง8ชิ้นอะ
ได้ฮะ
โอเค มีหกหรือเจ็ดทางเข้าหกแค่หกทางเข้ารวมตัวใหญ่นี่ด้วย ก็ทางเข้าแรกก็
ทางแรกอยู่ตรงนี้นะครับ
ทางนี้ โอเค
แป๊บหนึ่งครับคุณบี
ตืดตืดตืด
กูมีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย
อะไร
โอเคลุยต่อ
ทางแรก
เอ๊ะเสียงกูมันแหลกจริงๆนะเนี่ย
เหรอ กูดินปกติ
ไม่ก็มึงอะปกติแต่กูอะไร
เค้กเหรอข้างบนมีเหรอไปดูดิ
ข้างบนมีทางเดินนะ
ไม่เดินหรอกมัน
และแน่นอน
น่าจะกระโดดนะ ไม่เดินนะ
ทางกระโดด กูเกลียดแบบนี้มากนะกูว่ากูไม่เก่งนะฮะ
โอเค เชิญคุณฮิโรบายฟิลเดรัสอ่ะ โดดไป
มันจะมีทริคอีกทริคหนึ่งนะครับผมจะสอนให้ ท่านต้องปรับใน video setting ทุกอย่างให้เป็น low ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วคอมคุณจะลื่นมากฮะ และคุณจะสามารถควบคุมได้ง่ายครับ
แล้วก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่
ปั๊มมันกดชิปแต่แบบมันไม่ใช่กระโดดอะไรนะ
ไม่ได้วะ
กระโดดแล้วนั่ง
เดี๋ยวนี่ทำให้ดูดู
อ่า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 
นี่ไม่ ขอแก้มือ ขอปรับเมาส์ก่อน เมาส์มันไม่นี่เกิน
กระโดดแล้วชิปกระโดดแล้วนั่งเฮ้ยชอบตรงนี้ว่ะ
ช้าเกิน
เอ้า
ไง
อ่า
ไงไง
วิ่งเออนี่
เอ้า เชี่ยอะไรวะเฮ้ยมันร่วงได้ไงวะ
<laughs> มึงกดชิปตรงปลายพอดีไง มันอยู่ตรงปลายพอดี
ทางแม่งลื่นเนี่ย ขออีกรอบหนึ่งแก้มือ
อ่าแป๊ก
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อย ไม่ fail ไม่ fail
อ่า
โอเคมีบันไดปีนขึ้นไป
นี่โอเค
อ่า
วิเสียวว่ะ
โหไกลเลยนี้
ไปทางไหนต่อ
นั่นแหละบันไดอะ
ว้า
แอบ
ไอ้เหี้ย
โอเคตาตะกล้องมั่ง
สัตว์เอ้ย
ฮึบอ่า อ่าไปไหนวะอ่านี่ ฮึบ
โอเคกูจะรอแดก
แดกแล้ววะแดกหมู
มึงไปกดปุ่มกูจะได้เดินสบาย
วัว อ๋อใช่เอ้ยใช่เหรอเป็นไรวะ
เออเร็วๆนี่ไง
เย้
เอสบายหมูเลย
มันบอกห้ามเบรกบล็อกใช่ไหมวะมัน เอ้ยโดดถึงวะลองดิ
เขา ห้ามเบรกบล็อกแต่เขาบอกไม่ได้บอกว่าห้ามเบรกบันได
เอา
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรมันดันวะ
เอาไปต่อดิ
เอาไว้ไหนวะลืมตรงนี้ไงไอ้เหี้ยบี เอามาดิเออ
เขาบอกเราหรือเราเกรียนวะปาล์มเกรียนมะ
เอาไม่ได้เกรียนนะไม่เกรียนไม่เกรียน
มันบอกห้ามเบรกบล็อกแล้วก็
นี่มันมายากตรงเนี้ยแหละ
เบรกบันไดแล้วก็แอปลงไป
ไอ้เหี้ย
อย่างสวยงาม ยากยังไงวะไหนสิ
เฮ้ย เฮ้ยมีเค้กไม่เป็นไร
เค้กมันต้องกินตอนหิวไหมอะ
เอ้าก็หมายถึงถ้ามึงโดดแล้วมึงหิวมึงก็แดกเค้ก
เสียงอะไร ว้าวเสียงอะไรแฟบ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 ปะ Bottle of Enchant เก็บมาแล้วกันไม่ยิง
เอ้า เหี้ยอะไรวะ
นะ นางสาร
SLIME ข้างนอกแม่งก่อกวน อ่าฮะนี่กูเล่นเสียงดังแปลกๆว่ะ
แฟบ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 ปะ
เหมือนไม่ค่อยเกรงใจแม่เท่าไหร่
โดดมาแล้วก็หล่นไปอีกแล้ว
โอ้โห เหลืออยู่ครึ่งเสี้ยวเหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กินจะเพิ่มเลือดป่าวะไม่เพิ่มใช่ไหม
เฮ้ยฝนตกโอ้โหปลาหายนะเยี่ยมเลย ดีด้วย
ไม่เหี้ยแม่งเอ้ย
ฝนตกแล้วยินดีด้วย
ไอ้สาด เลือดมันขึ้นน้อยวะแป๊บนึง รอให้กูฮิวก่อน
อืมรอได้ อยากแดกหมูอะ วิ่งให้เหนื่อยวิ่งให้เหนื่อย วิ่ง
อ่าฟ้า
วิ่ง
เอ้ยเสียงมันดีเลยว่ะ ไม่ชอบเลยเสียง ข้างหลังนี่แม่งเอ้ยกวนอยู่นั่นแหละ
แอะแอะแอะ มึงทำอะไรปาล์มมึงตีบล็อกทำไมอะ
สลามมันดันไง
มันอยู่ข้างๆกูก็มี กำลังแปะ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 เลย
โอเคกูพร้อมละ
จืนตืดดืนตืดดืนตืดดืน
เฮ้ยเฮ้ยยัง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 
<laughs> ยังยังยังไม่เฟลยังยัง โอเคอันสุดท้าย
โอเค
พยายามเล็งไว้เว้ย
ว้า สัตว์
ตกกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่รีบเพราะฝน
ถ้าไม่เก่งคนดูกูก็จะ
ยังไม่หายตก
อะไรนะ
ฝนยังไม่หายตกเลย
ทางแม่งอ่ะ
แล้วก็แอบ
กูจะตาย เฮ้ยแม่งมืดว่ะเดี๋ยวซอมบี้แม่งเกิด
จะเกิดแล้วสว่างนะ
normal ปะเนี่ย
ก็ easy มั้งหรือ normal ไม่รู้แต่มันบอกให้เล่น normal นะ
อืม
ในนี้มันบอกให้เล่นใน normal
เออเออ อ๋อแป๊บนึง
ตื่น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 
เอ้าเฮียเจ็บเลย
ใจเย็น ใจเย็น แล้วมาถ่ายทำสารคดี SLIME
โอ้โหตัว โอเค พร้อมละ
โอเคเต็มที่ พยายาม
ตัดเอ้ย
พยายาม ถ้าอยู่คิดว่าอยู่บนไม้อะกดชิปเลยเว้ยถ้าคิดว่าอยู่บนไม้อะ
เอื้อ
แล้วก็
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
มันไกลไปเลย
เอาแล้วกูเริ่มหิวแล้ว
หิวกินเค้กอย่างเดียวแล้วก็แอบ
เฮ้ยตายนั่น
เรียบร้อย Hit ground hit the ground too hard
โหแล้วกูมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย
อ่า
BTP กูไปเถอะ
โอเคกดชิปไปแล้วกัน
กดอยู่กดอยู่
ปิ้ง นี่เฟลแล้วเนี่ย
Thank you หมูกู
อ่ะเอาหมูกูไปก่อน
โอเค ขอครึ่งหนึ่งก็ยังดี
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงให้กูแค่นี้เหรอ
โอ้ มากูมีอีกกองหนึ่ง
เออทั้งแม่งเถอะ
แล้วก็เอาขวด enchant ไปขวดหนึ่ง โทษฐานที่มึงเฟล อีก2 ขวดกูแดก2 ขวดก็2เวลเลยนะ งั้นฟุก
ไหนวะ
มาดิ
โว้ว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  แดกเลยเหรอ
แล้วแต่
มันไม่ได้เรียกว่าแดกเลยมันเรียกขว้างทิ้ง
ขว้างทิ้ง แล้วประตูห้องที่สองก็เราก็ออกมาจากประตูห้องที่สอง
แต่ได้ของ
ต่อไปห้องที่สามก็น่าจะอยู่ข้างใช่ปาล์มนำ
โอเคกูตลอด
ให้กูนำไหม
เอ้ยกูก็นำอยู่เนี่ยเอ้ย
โอ้ลึกเว้ย ฝนก็ยังตกกระหน่ำ ลืมดูพยากรณ์
มันทำให้กูกระตุก
กูก็ตกลืมดูพยากรณ์อากาศเลย
ไอ้เหี้ยเจอ mossy stone
มาซี่
กูไม่ชอบเลย
แล้วก็เตะกุทรี ไม่เจออะไรเลย
ตรงนี้มีของนะมี snowball ด้วยไม่รู้ว่ามาทำเหี้ยอะไร
โอ้ยอะไรวะเฮ้ย SLIME เข้า ไม่ฝนเข้า SLIME เข้าไหนวะของอ๋ออยู่นี่
ข้างหลังอ่ะ
หนึ่งเซตหนึ่งเซต ชุดหนังอะ
เฮ้ย slime ตัวเบลเลอร์เลยเหรอวะ ไม่ใช่
ชุดหนัง กูได้ยินเสียงซอมบี้
เอ้ยซอมบี้เกิดแล้ว
โอเคเราควรรีบไปหรือรีบคราฟของ เพราะ
ต้องคราฟของให้กันเดี๋ยว
กูมีแค่2เวลเอง เฮ้ย เอาขาไปได้ไป2เลยเอ้ยนี่ไงปิ้งเบนอฟอาร์โพอาร์โทพอดนะนำเฮียบาม
กูกำลังเอ้า ให้กูเหรอ
ไม่
ขอบใจ
เอ้ย มึงเห็นแมงมุมอยู่ห่วงไหมมันขย้ำห่วงน่ะ
น็อกบล็อกเอ้ยน็อกแบ็กกับสไมค์
เฮ้ยวู้วู้ข้างหลังวู้ เอา SLIME ฟรี
เอาไปดาบอยู่ข้างหลัง
เย่ เดี๋ยวดับอยู่ละ
ได้ EXP หลังเลย
อ่ะกูให้มึงดูดเวล โอเค
โอ้ยเฮ้ยเหี้ย
เออว่ะกูได้คาจุดเกาะมั้งเอามาสักอันหนึ่งจะได้ถึกๆหน่อย
ไปทางไหนนะ
ปิงไฟ protection กำลังต้องการ มันจะมีธนูไฟเหรอวะมายิงกูอะมีวะน่าจะมีวะ
เออไม่รู้เว้ย
ปาล์มแยกกันแล้วกัน
แต่ตอนนี้ไม่มีธนูเลย ใช่แยกโอ้ยทางตัน
เดี๋ยวยิงเหรอ
เอ้ยมันต้องตามไปโซเลสโตนไปปะวะ
ไม่รู้กูลองตามเลยอุ้ย
กูตามไปแล้วเจอทางตันไอ้เหี้ย
อุ้ย คิว
เมื่อกี้กูเจอสเกลเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อกินน้ำหมูก่อน
ทอชหลุดทอชหลุด
เหมือนกันกูตีท็อตหลุดไปอันหนึ่ง ไม่เป็นไรมั้งมันห้ามตีบล็อกอย่างเดียว
หลุดไปสองอันเลยเนี่ยโอ้เหี้ยซอมบี้ skeleton โอ้พระเจ้า
ปี้โอ้สเกลหลุดแยะ
เออ เอาไอ้เหี้ย
นี่วางท็อตไว้ เฮ้ยเอ้ย
สัตว์
ปาล์มเจอแจ็คพอตไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลย
เจอหมูกับวัว
เอามามึงทะลุเหรอ กูเห็นเนี่ยหมู
คิวหมูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยหมู
กูจะมีธนูหนึ่งลูกมึงอยู่ไหน
อิสระเลย
เห็นละเห็นเลยระยะไกลมาก
โหกูว่า กูรอดยากว่ะไม่อะเหลือเลือดอยู่สามหัวใจ
เฮ้ย กูเต็ม ปาล์มกูเจอทาง
ทางไหนวะ
มึงดูชื่อกูมาดิ
มองไม่เห็นเลย
กูอยู่กับบัว
โหกูได้ยินอยู่เฮ้ยเหี้ย EXP เต็มเลย
Follow the sound
ตั้งแต่โดนธนูยิง
มองไม่เห็นมึงเลยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
มึงมาจนภัยสนุกอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไกลมาก
ตกใจสัตว์ โหเมื่อกี้นี้ซอมบี้แม่งโผล่หน้าเลย
ดูดเบลอยู่ เออ เอา สักทางดิปาล์ม
ทางไหนวะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
กูคงไม่เป็นซอมบี้หมูตีมหรอก
กูยังยิ่งตกใจอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตั้งแต่อะไรนะอินเตอร์บัดดี้แล้วมั้ง เฮ้ย SLIME เก็บ
เป็นโรคขวัญอ่อน โอ้ยบีไอ้เหี้ยนี่
เอากูมี5อันแล้วกูเป็น มันจะหาว่าเราโกงวะถ้าเกิดเลยไปโพสในฟอรัม เพราะกูตี SLIME ตัวหนึ่งไป
อ๋อไม่เกี่ยวมันยกให้เราเอง
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บ
อ่าฮะตอนนี้อยู่ประตูที่เท่าไหร่แล้วนะ
ตอนแรกเรามาอย่างนี้นี่คือประตูที่หนึ่งเราเข้าประตูที่หนึ่งเราออกมาประตูที่สอง เราเข้าประตูที่สามแล้วออกมาประตูที่สองแล้วเราไปประตูที่สี่นู่น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เชิญมึงไปคนเดียวเหอะกูทางนี้แหละ
ตรงนี้ไม่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็จำไม่ได้ใช่ไหมเหมือนกัน
ว้าว เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเสื้อกูกันไฟ เย็ดเราเล่นไม่เอาหรอก สมยาน้ำ
อ่า ถนัดนักแล
สมยาใช่นะไปหา
ไหนอ่ะ
ในห้องได้ป่ะ
ถ้ามันจะมีอะไรอีกนะ
เฮ้ยเนี่ยกูเจอกล่อง
โอเค
เจอวาด
เจอ
เจอวาดวาดไม่วาดวาด
เจอกระจก
แมกกาครีม
มากูคราฟก่อน
แมกมาแมกกา แมกอะไรวะแมกมาครีม โยนให้ป่ะ
แมกมาครีมเป็นไงแมกมาครีม
แมกครีมครีม
โอเค เดี๋ยวหมอจัดให้
มันจะให้ snowball ทำไมวะ
เอ๊ะกูเป็นหมอเหรอวะไม่เนาะ
เย่
อะไรนะ
snowball มันให้มาทำไมวะ
มันให้มาทำอย่างนี้
กูปาใส่ลาวาไปเรียบร้อยแล้ว ปิ้งหมูได้เหรอปิ้งปิ้ง
อ่าละ ไอ้แกนี่กูยกให้มึง
เย็ดขอบใจแล้วมัน ชน
เอ้า ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ
นั่น
เฮ้ย
มึง
ของหาย
มึงแดกยาไปแล้วสินะได้กูโยนขวดก็ได้
ยังไม่ได้แดก เฮ้ยมึงอย่าโยนไปดิ
เรียบร้อย กูจะเอาขวดมาตักน้ำแล้วก็โยนเย็ดเก้
เอ้าไอ้เหี้ย
ปาล์ม
เอ้าเราจะเอาขวดจากไหนอ่ะ
มึงเคยเห็นคนไฟบินไหม
พ่อมึงอ่ะเอ้ยดีนึง
เอ้าไม่
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ไม่ <laughs> อยู่ในช่องของว่ะ ชิบ
มีเหี้ยอะไรไม่มีเลยเนี่ย
โอ้นี่ต้องเสกใช่ไหม
บั๊กปะวะ
มันจะบั๊กยังไงมันมีหลุมดูดอะไรแถวนี้เหรอ อืมเราจะ
เฮ้ยงงว่ะ พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อกูรู้แล้วกูว่าเซิร์ฟมึงอะ lag ไอบี
เหรออ้าว
มาโผล่แล้วโผล่มาแล้ว
เฮียเศร้าเฮีย อ่ะผมแล้วเอ้า
เซิร์ฟมึง lag นี่ไงโผล่มาแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ อ้าวแล้ว
บั๊กเอ้ยเนี่ย
คือมันเดี๋ยวเดี๋ยว มึงทำเป็นอะไรนะแบบโยนหรือแบบดื่ม
ดื่มได้ สองคนพอดี
เอ้าแล้วเมื่อกี้ขวดนึงอะ
ก็มึงโยนทิ้งไปแล้วช่างแม่ง ไม่มีประโยชน์
อ้าวนี่มึงเสกขวดมาใช่ไหม
อะไรนะ
มึงเสกขวดมาใช่ไหม
เสกได้ยังไงอะถ้าเสกก็ขึ้นบอกแล้วดิไอ้เหี้ย
สรุปมันให้มันกี่ขวดสาม
สาม
อ๋อเหรอกูก็ไม่รู้
เมื่อกี้เนี่ยเซิร์ฟมึง lag ไง ขวดเลยยังไม่โผล่
ขวดไม่พอ โอ้นึกได้ไงขวดไม่พอเอ้ย กูมีธนูป่ะ
โอ้เฮียจะ5 ทุ่มแล้วนี่หว่า มีฮนูไม่เอาอ่ะ
เอาไปฮะ เบนออฟอาร์โทพอดหนึ่ง
อ้าวรับไปนู้
เฮ้ยโยนโยนโยนดีเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยระวังลงวานะ
เสื้อกูกันไฟก็ตามแต่มัน
เรามาซดน้ำกันเถอะ
ชน